อร่อย น้ำเต้าหู้กับประโยชน์แล้วเนาะค่ะเนาะยิ่งเราไม่ใส่น้ำตาลมีประโยชน์นะคะ แม่ค้าก็ให้ฟองมาด้วย ให้ฟองอ่ะ ค่ะหลายอย่างแล้วก็งาดำยิ่งมีประโยชน์ใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะใส่อีกก่อนใส่อีกค่ะอีกนิดนึงเนาะ ใส่อีกนิดนึงนิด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 เนาะงาดำค่ะหลายอย่างแล้วก็งาดำยิ่งมีประโยชน์ใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะใส่อีกก่อนใส่อีกค่ะอีกนิดนึงเนาะ ใส่อีกนิดนึงนิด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 เนาะงาดำเราต้องดูแลสุขภาพนะคะเนาะ กินของที่มีประโยชน์นะคะเนาะ ฟองนะ นี่ นี่ฟองมาด้วยเต้าหู้ ฟองเต้าหู้ด้วย นี่ นี่ฟองมาด้วยเต้าหู้ ฟองเต้าหู้ด้วย ทานดีมีประโยชน์นะคะน้ำเต้าหู้ ค่ะหลายอย่างแล้วก็งาดำยิ่งมีประโยชน์ใหญ่เลยเนาะค่ะเนาะใส่อีกก่อนใส่อีกค่ะอีกนิดนึงเนาะ ใส่อีกนิดนึงนิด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 เนาะงาดำยิ่งโอเคเนาะค่ะเนาะ งาดำด้วยงาดำเนาะค่ะเนาะ หรือใส่ก็ใส่เม็ดเดือย น้ำเต้าหู้ก็มีประโยชน์งาดำก็มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะเนาะ หลายอย่าง บอกว่าหลายอย่างเลยเนาะค่ะเนาะ น้ำเต้าหู้งาดำนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสนะคะ ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลง น้ำเต้าหู้ก็มีประโยชน์งาดำก็มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ หลายอย่าง บอกว่าหลายอย่างเลยนะคะนะประโยชน์นะคะนะ รู้แหละรู้แต่ว่ามีประโยชน์นะคะประโยชน์จริงๆอืม สาวค่ะ วันนี้ แก้วเล็กเกินก็เลยยังเทไม่หมดนะคะเนาะ น้ำเต้าหู้งาดำค่ะไม่ใส่น้ำตาลค่ะน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ ไว้ กินทุกวันนะคะ มีแต่ของประโยชน์นะคะนะ สุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะเราแล้วก็น้องน้อยไม่ใส่น้ำตาลนะคะเนี่ยอันนี้น้ำตาลไม่ใส่ น้ำตาลก็มาใส่โอ้มีฟองด้วยแม่ค้าเขาให้ฟองทุกวันเลยนะคะมีฟองเต้าหู้ ดำด้วย เนื้อดำนั้นนะคะเนาะ โอ้คือมัดดีค่ะเนาะคุณป้าประโยชน์นะคะเนาะ รู้แหละรู้แต่ว่ามีประโยชน์นะคะประโยชน์จริงๆ อืม เช้าค่ะ วันนี้ แก้วเล็กเกินก็เลยยังเทไม่หมดนะคะเนาะ น้ำเต้าหู้งาดำค่ะไว้ กินทุกวันนะคะ มีแต่ของประโยชน์นะคะนะ สุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะเราไม่ใส่น้ำตาลค่ะน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ เช้าค่ะ วันนี้ แก้วเล็กเกินก็เลยยังเทไม่หมดนะคะนะ น้ำเต้าหู้งาดำค่ะ เหลือเหลือแก้วแก้วเหลือ งาดำก็เราก็บดมาแล้วนะคะบดใส่กระปุกดำด้วย งาดำนั้นนะคะเนาะ โอ้คือมัดดีค่ะเนาะคุณป้า สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้ก็มากินน้ำเต้าหู้อีกเนาะ น้ำเต้าหู้อีกจ้า คลิปนี้ก็ นะคะเนาะกินน้ำเต้าหู้ไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะคะแต่ก็สวัสดีตอนเช้านะคะเช้าวันพฤหัสเนาะวันนี้เป็นวันพฤหัส งาดำค่ะงาดำงาบดดำ ยิ่งโอเคเนาะค่ะเนาะ งาดำด้วยงาดำเนาะค่ะเนาะ หรือใส่ก็ใส่เม็ดเดือยผัดนะคะ คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ มันนั่งกินน้ำเต้าหู้เต้ากินน้ำเต้าไม่ใส่น้ำตาลค่ะน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ ประโยชน์นะคะนะ รู้แหละรู้แต่ว่ามีประโยชน์นะคะประโยชน์จริงๆ อืม นี่ มีฟองมาด้วยเต้าหู้ ฟองเต้าหู้ด้วย นะคะเนาะ กินน้ำเต้าหู้กันจ้าฮะ มัดดีจังเลย น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ เหลือเหลือแก้วแก้วเหลือมีฟองด้วยอ่ะ ฟองเต้าหู้ อร่อยเนาะ สาวค่ะ วันนี้ แก้วเล็กเกินก็เลยยังเทไม่หมดนะคะเนาะ น้ำเต้าหู้งาดำค่ะนี่โอเคเนาะค่ะเนาะ งาดำด้วยงาดำเนาะค่ะเนาะ ไม่ใส่ก็ใส่เม็ดเดือย งาดำค่ะงาดำงาบดดำ สาวน้ำเต้าหู้นะคะ น้องหน่อยจะพามากินน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้แล้วก็มีงาครั้งเลยเนาะค่ะนะ มีฟองเต้าหู้ด้วยแล้วก็มีไม่มีน้ำตาลอันนี้น้องน้อยไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆเนี่ย น้ำเต้าหู้ก็มีประโยชน์นะ กับเมล็ดแมงลักนะคะเนาะ เม็ดแมงลักนะคะเม็ดเดือยกับเม็ดแมงลักนะคะ ที่น้องน้อยใส่มา น้ำเต้าหู้ก็มีครั้งเลยเนาะค่ะนะ มีฟองเต้าหู้ด้วยแล้วก็มีไม่มีน้ำตาลอันนี้น้องน้อยไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆเนี่ย น้ำเต้าหู้ก็มีประโยชน์นะ น้ำเต้าหู้งาดำนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสนะคะ ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลง เหลือเหลือแก้วแก้วเหลือ น้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่สักเม็ดเลยนะคะน้ำตาลเนาะ มาค่ะมากินน้ำเต้าหู้กันนะคะเพื่อนๆตอนเช้ามีประโยชน์หลายๆอย่างค่ะ คือ งาดำก็มีปัดนะคะ คลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะ มันนั่งกินน้ำเต้าหู้ตอนกินน้ำเต้าแล้วก็น้องน้อยไม่ใส่น้ำตาลนะคะเนี่ยอันนี้น้ำตาลไม่ใส่ น้ำตาลก็มาใส่โอ้มีฟองด้วยแม่ค้าเขาให้ฟองทุกวันเลยนะคะมีฟองเต้าหู้ เช้าค่ะ วันนี้ แก้วเล็กเกินก็เลยยังเทไม่หมดนะคะเนาะ น้ำเต้าหู้งาดำค่ะแต่มันก็หลายอย่างจริงๆแหละน้ำงาดำแล้วก็น้ำเต้าหู้ ไม่ใส่น้ำตาลค่ะน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้องน้อยไม่ใส่น้ำตาลนะคะเนี่ยอันนี้น้ำตาลไม่ใส่ น้ำตาลก็มาใส่โอ้มีฟองด้วยแม่ค้าเขาให้ฟองทุกวันเลยนะคะมีฟองเต้าหู้ นี่ มีฟองมาด้วยเต้าหู้ ฟองเต้าหู้ด้วย เต้าหู้ ใส่ไปเลยสองช้อนเลยนะ งาบด บดก็ใส่กระปุกไว้นะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้ก็มากินน้ำเต้าหู้อีกเนาะ น้ำเต้าหู้อีกจ้า น้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่สักเม็ดเลยนะคะน้ำตาลเนาะ มาค่ะมากินน้ำเต้าหู้กันนะคะเพื่อนๆตอนเช้า อืม งาดำก็เราก็บดมาแล้วนะคะเราบดใส่กระปุก งาดำค่ะงาดำงาบดดำ สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้ก็มากินน้ำเต้าหู้อีกเนาะ น้ำเต้าหู้อีกจ้า อร่อยค่ะ นี่ นี่ฟองมาด้วยน้ำเต้าหู้ ฟองเต้าหู้ด้วย น้ำเต้าหู้งาดำค่ะ